สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
วันนี้ผม
วันนี้ก็จะมา รีวิว รีวิวอะไร
ลูกอม
ลูกอมอะไรครับ
ลูกอมเลมอน
ลูกอมเลมอนนะไหนขอดูหน่อยสิ ว้าว เอาเอามามามาป๊าป๊าแกะให้นะ แกะแล้วชิมได้เลยครับ มันอร่อยมากไหม กินเลยอ่ะ อมไปเลย
ยังไง
เป็นยังไงครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวอร่อยไหมครับ เป็นยังไงลูก มันรู้สึกยังไงอ่ะ
หวานเลย
หวานอยู่
เย้ ขี้เกียจลูกอม
เอา เอากี้ลองชิมดูอันหนึ่ง
ไม่ กินไม่กิน
อ๋อเจ๊กี้เป็นคนที่แบบไม่กินลูกอมอะไรพวกนี้นะครับ กลัวฟันหลอนะครับ เตอร์อร่อยอะสิ อร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเลยเหรอครับ เอาให้เตอร์กินอีกอันหนึ่งอ่ะ ชิมดูอ่ะ
มันเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหม
อม
อืม อม
ไม่ค่ะไม่ แบบนี้น่ะ
ครับ
เร็ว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 
ฟันฟันขอขอขอเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากนะครับ
ไหนกินใหม่กินใหม่ อมเลย
อมเลย อมเลย อันนี้เม็ดเม็ดที่สองนะครับ
วันนี้ผมจะ เดียวเลย
ครับ <laughs> มันมันเป็นยังไงครับ
เปรี้ยว มันเป็นเปรี้ยวมาก
มันเปรี้ยวมาก <laughs>
กิน
อยากให้พิงค์ลองมากเลยอ่ะ มันจะอร่อยไหม <laughs> เจอเป็นไรอ่ะ
หวานเกิน
หวานเกิน
ไม่ถ้ากินน้ำลงไปอ่ะมันจะหวาน
มันจะหวานเหรอ
เพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยว
เอามาอันนั้นอันนั้นเอามาทิ้งหรอก เอาวางไว้ตรงนี้ เออ เดี๋ยวพ่อไปทิ้ง
มันเปรี้ยวมากเลย
ผมเปรี้ยวมากเลย มันหวานนะพ่อว่า
ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย
อยากให้กี้ลองอ่ะเหมือนกินมะนาว
ไม่
กินนิดนึง
เออกินนิดนึง
แม้กระทั่งกินไม่กล้าจับมันด้วยซ้ำ
คำหนึ่ง
อืม คำหนึ่งเนาะ กี้ก็ไม่กล้ากินอ่ะ เตอเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวครับ เอาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เอาเดี๋ยว ก็ต้องพูดดิ เด็กๆต้องพูดนะ เอาหนึ่งสองสาม
วันนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
โดยก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ